สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม NFT ที่ชื่อว่า Golden Boss ของค่าย Netmarble ครับ ซึ่งผมเคยรีวิวภาพรวมของตัวเกมไปก่อนหน้านี้แล้วฮะ แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องของการหมุนเวียน economic ภายในตัวเกมครับ ว่าส่วนของการใช้งาน NFT ของเขา การหมุนเวียนเหรียญและการหารายได้จากตัวเกมเป็นอย่างไรกันบ้าง รวมถึงอัปเดตต่างๆ เกี่ยวกับ White Paper ของตัวเกมณปัจจุบันนี้ครับ แต่ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมแล้วก็เจาะลึกเรื่องราวที่เพิ่มเติมมาใน White Paper เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม NFT การไลฟ์พูดคุยแจกของรางวัลต่างๆ ท่านใดสนใจสามารถติดตามดูได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกครับ Golden Boss ครับ เมื่อเราไปดูภาพรวมของตัวเกมเนี่ยมันคล้ายๆกับเกมในสไตล์ MOBA ที่ออกมาก่อนหน้านี้ครับ อย่างเตตันใช่ไหมฮะ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาครับ ในส่วนของ White Paper ล่าสุดทำให้เราเห็นภาพชัดเจนของ Golden Boss มากขึ้นครับ แต่ยังไงก็ตามผมแนะนำให้คุณไปดูในรีวิวเบื้องต้นของเกมจากคลิปก่อนหน้าก่อนนะ ส่วนที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ครับก็คือตัว NFT ของเกมนี้ครับ อันดับแรกจากคลิปก่อนหน้าเนาะที่เกมมีการวางแผนขายตัว NFT จำนวนทั้งหมด 300,000 ชิ้นครับ ปัจจุบันเขาลดจำนวนลงแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ 100,000 ชิ้นเท่านั้นฮะ และในล็อตแรกที่ขายเนี่ยจะถือว่าเป็น Exclusive นะครับ ใครที่ถือใครที่ซื้อเอาไว้ในช่วงนี้ จะได้รับสิทธิ์ในการเริ่มเล่นเกมก่อนครับ ในช่วงปลายเดือนเมษายน ถือเป็นเฟสของ Early Access จากตัวเกมครับ ส่วน 200,000 ชิ้นที่เหลือฮะเขาอาจจะมีการขายเพิ่มเติมอีกในอนาคตครับ แต่เขา remark เอาไว้นะ ว่าจะไม่ใช่ตัว Exclusive แล้วครับ ตรงนี้เขาให้เหตุผลว่าเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าของตัว NFT เองครับ เพราะอย่างที่เห็นกันแล้วว่าเมื่อมีการลงขายใน Binance NFT หลังจากนั้นครับมีการ resale ด้วยราคาที่ต่ำกว่าตอนเปิดขายกล่องซะอีกฮะ เพราะจำนวนมันค่อนข้างเยอะละแต่ถ้าเราไปอ้างอิงจากตัวเกมอื่นๆของทางค่ายเองครับที่มีผู้เล่นค่อนข้างเยอะ แต่พอมาในโลกของเกม NFT ต้องบอกว่าคนซื้อเนี่ยยังไม่มากพอกับที่ตั้งเป้าเอาไว้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีตัว NFT ของเขาและอยากจะถือเพื่อเข้าไปเล่นเนี่ยเขาจะมีการขายล็อตใหม่นะครับในวันที่ 25 เมษายนนี้ครับ ราคา 199 BUSD เหมือนเดิมนะ โดยเขาบอกว่าใครที่ซื้อในรอบวันที่ 25 นี้ มีสิทธิ์ลุ้นรับ Premium Costume และ Collection Card ที่มีโอกาสเปิดได้ 1% ด้วยครับ ก็ต้องไปวัดดวงกันอีกทีก่อนนะ ว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ และตัวเกมมีโอกาสจะมูลแค่ไหนกับของตัวพิเศษตัวนี้ครับ เมื่อซื้อ NFT มาแล้วครับกำหนดการช่วงเปิด Early Access ที่ผมบอกไปแล้วเนาะ การหาเงินในช่วงแรกจะอยู่ในวันที่ 28 เมษายนนี้ครับ อีกราวๆ 2 อาทิตย์ข้างหน้านะ จะมีในเวอร์ชั่นทั้งมือถือครับ และก็ PC ให้คุณสามารถเข้าไปร่วมเล่นได้ครับ ผู้ที่เล่นในช่วงนี้จะได้รับมาเป็นแต้มนะครับ แต้มนี้คุณสะสมเก็บเอาไว้ก่อนนะ เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญของเกมอีกทีในช่วงเกมเปิดครับ ก็คาดว่าน่าจะมาในช่วงพฤษภาคมนั่นแหละฮะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับในช่วง Early เนี่ยค่าความทนทานหรือ durability จะไม่ลดลงด้วยนะ สามารถเล่นได้เรื่อยๆครับ และจะมีการแข่งลีกในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ให้คุณสามารถลุ้นรับ costume จากทางตัวเกมได้ ทีนี้มาดูกันในช่วงตอนเกมเปิดกันบ้างครับ เกมนี้สามารถเล่นฟรีได้นะ เล่นฟรีนะครับ จากในคลิปก่อนหน้าที่ผมบอกไปแล้วเนาะ แต่ส่วนที่เพิ่มเติมกันมาครับ เมื่อคุณจะเข้าไปเล่นฟรี เขาจะมีตัวละครให้คุณเลือกเล่นได้ทั้งหมด 9 ตัวละครครับ แต่ถ้าคุณจะ earn จากตัวเกม อย่างน้อยคุณต้องมี costume ก่อน 1 ชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น costume แบบ NFT หรือ costume แบบ non NFT ที่หาได้จากในตัวเกมครับ และเมื่อใส่ตัว costume เรียบร้อย คุณถึงได้รับผลตอบแทนมาในรูปแบบของเหรียญ GBC ฮะ ส่วนนี้คือส่วนที่แตกต่างกับเกมเตตันนะฮะ เพราะในเกมนั้นครับเขาจะมีตัวละครให้คุณเลือกเล่นเนี่ยแค่ไม่กี่ตัวนะสำหรับสายฟรี แต่เกมนี้มีให้ทุกตัวนะครับ แต่จะเพิ่มเติมมาในส่วนของระบบ costume ครับ จำนวนเหรียญที่ earn ครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวน costume ที่คุณมีครับ ยิ่งคุณมี costume เยอะมากเท่าไหร่ เหรียญที่คุณได้รับก็ยิ่งมากเท่านั้นครับ แต่ต้องเป็นตัวละครเดียวกันนะอย่างเช่น คุณมีตัวละคร 1 ตัวที่มีตัว costume แค่อันเดียวครับ คุณจะได้รับผลตอบแทนมาก็ขึ้นอยู่กับ costume 1 ชิ้นฮะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวละครตัวเดียวกันครับ คุณมี costume หลากหลายชิ้นของตัวละครตัวนั้นฮะ ผลบวกของแต้มที่คุณจะได้รับ ตัวเหรียญที่คุณได้รับตอบแทนกลับมา ก็จะเยอะมากขึ้นครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณมีตัวละครหลายตัว costume หลายชิ้น คุณจะจำเป็นจะต้องเล่นหลาย ๆ รอบนั่นเองฮะ เกรดของ costume ครับก็จะมีแตกต่างกันไปเนาะส่งผลถึงผลคูณของตัวเหรียญที่คุณได้รับครับ แน่นอนฮะ costume ในระดับ rare ขึ้นไป ผลคูณของรางวัลก็จะได้รับมากกว่าในชุดแบบทั่วไปนะครับ ซึ่งระดับ rare ก็จะหาได้จากกล่องกาชาปองที่เขาขายเนี่ยแหละครับ อีกทั้งจำนวนลงเล่นต่อวันนะ และค่าความทนทานก็จะมากขึ้นด้วยครับ ให้คุณเล่นได้นานขึ้น เล่นได้หลายครั้งมากขึ้นกว่าเกรดทั่วไปครับ โดยเกรดทั่วไปเนี่ยผมบอกแล้วเนาะไม่ใช่ NFT และหาได้จากในระบบของตัวเกมครับ จำนวนที่ลงต่อวันครับคือจำนวนที่คุณสามารถเล่นได้ และรับเหรียญ GBC ครับเมื่อคุณลงเรียบร้อย หลังจากนั้นที่คุณลงไปเพิ่มเติมครับจะไม่ได้รับเหรียญนะครับ และจะถูก reset ครับทุกๆเวลา1ทุ่มบ้านเราครับ อันนี้จะไม่เหมือนเกมอื่นแล้วเนาะเพราะว่าเกมอื่นๆจะ reset ในช่วงเช้า อันนี้1ทุ่มนะต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นครับค่าความทนทานเมื่อคุณเล่นแล้วครับจะลดลง 1 ครั้งทุกๆการเล่นครับ แปลว่า costume แบบทั่วไปครับ คุณจะเล่นได้ทั้งหมด 8 วัน recharge 1 รอบ เกมนี้มีระบบ recharge นะ costume แบบ NFT ครับที่คุณเปิดมาตั้งแต่ระดับ rare ขึ้นไปครับ จะเล่นได้ทั้งหมด 15 วัน recharge 1 รอบครับ เพราะว่า 1 วันเนี่ยคุณเล่นได้ 10 รอบนะ มีกฎของส่วนการ recharge เพิ่มเติมขึ้นมาครับ เมื่อคุณเติมความทนทานกลับเข้าไปใหม่ durability เนี่ย คราวนี้ครับจำนวนเต็มของค่าความทนทานจะลดน้อยลงเรื่อยๆครับ อย่างเช่นตัว NFT ของคุณนะครับที่มีค่าความทนทาน 150 แต้มครับ เมื่อเล่นจนหมดแล้วเนี่ย recharge ครั้งแรกครับ จาก 150 maximum จะลดลง 20 ครับ เหลือเพียงแค่ 130 หน่วยเท่านั้นฮะ ให้คุณเล่นต่อไปได้อีกราว 13 วันครับ พอเมื่อมา recharge รอบใหม่ครับ อันดับสูงสุดก็จะลดลงอีกนะ คราวนี้ก็จะเหลือแค่ 110 แต้มแล้วครับ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ แปลว่าในตัว NFT ครับ คุณจะมา recharge ได้ราวๆ7 loop 7 รอบครับ และก็จะเข้าสู่ในระบบถัดไปครับ ส่วนที่เพิ่มเติมมาในส่วนของตรงนี้ก็คือ buyback system ครับ หรือเป็นการซื้อคืนของ costume ที่หมดค่าพลังแล้วครับ ไม่สามารถ recharge ได้อีกต่อไป ก็เป็นฟังก์ชันในการ burn NFT ออกไปนั่นเองครับ ถ้าหลังจากนั้นถ้าคุณอยากจะหาใหม่ อยากจะเล่นใหม่เพื่อ earn จากตัวเกมอีกรอบหนึ่ง ก็ต้องไปหาซื้อตัว NFT จากในท้องตลาดนะ มาถึงส่วนของการหาเงินของเกมนี้กันบ้างครับ นอกจากการลงเล่นประจำวันเพื่อหาเหรียญแล้ว ยังมีส่วนของการแข่งขันลีกด้วย ถ้าเกิดคุณสามารถขึ้นไปในระดับ top ก็จะได้รับเหรียญมามากขึ้นครับ การใช้งานของตัวเหรียญหลักๆ แล้วเนี่ย use case ของเขาก็จะเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยน NFT ผ่านระบบตลาดของตัวเกมครับ มีการ recharge ค่าความทนทาน การ up level ของตัวละครของคุณ หรือเทรดออกมาขายด้านนอกได้นะฮะ แต่ในตัวเกมยังมีระบบของเหรียญในตัวเกมอีกหลายตัวนะ อย่างเช่นเหรียญทอง เหรียญตรา medal ที่ผมบอกไว้ในคลิปก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้งานใน shop ของตัวเกม ในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ได้เหมือนกันฮะ อีกตัวหนึ่งที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ ก็คือระบบการเทรดเหรียญออกมาฮะ อย่างที่ผมเคยทำกับคลิปเอาไว้แล้วเนาะ เรื่องของเหรียญ MBX ครับของ Netmarble เอง เพื่อเอาไว้เชื่อมต่อเกมอื่นๆในเครือของ Netmarble ครับ แต่ในตัวเกมของ Golden Boss ครับได้มีการดีลกับทาง iTAM มาไว้ก่อนหน้านี้แล้วฮะ ในปัจจุบัน iTAM ก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น Cube แล้วนะครับ iTAM คืออะไรครับ คือแพลตฟอร์มของตัวเกมตัวหนึ่งฮะ ที่ก่อนหน้านี้เขามีเกมที่เหมือนจะปังนะ แต่ก็พังไปอย่าง Line Odyssey ครับ และก็มีข่าวการควบคุมกิจการโดย Netmarble เองทำให้ตอนนี้ก็เลยนำตัวของ iTap มาใช้ในส่วนนี้ฮะ แล้วก็มีการ rebrand ใหม่เรียบร้อยนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนเหรียญของตัว Golden Boss ครับ เหรียญ GBC เนี่ยออกมาเป็นเหรียญ Cube ครับ และหลังจากนั้นคุณสามารถมาเทรดซื้อขายในตลาดได้ฮะ เรียกว่าการใช้งานก็จะสะดวกมากขึ้นครับ เพราะมีการซื้อขายเทรดเหรียญกันอยู่แล้วครับ ส่วนคำถามที่บอกว่าทำไมไม่ใช้เหรียญ MBX นะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะในส่วนของ MBX ครับ การเทรดเนี่ยการใช้งานค่อนข้างจะยากลำบากสักหน่อยนะฮะ เพราะเขาอยู่ใน chain ของ Klay เนาะ หลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่ครับ และปัจจุบันเกม A3 Still Alive เนี่ยยังเทรดออกมาแลกเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะฮะ อีกส่วนหนึ่งครับ Cube ก็จะทำตัวเป็น Cube Hub ครับสำหรับแพลตฟอร์มของ PC Laptop ด้วยทำให้คุณสะดวกสบายในการเข้าเล่นและแลกเปลี่ยนมากขึ้นครับ เราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าตัวเกมจะทำให้คนเข้ามาเล่นเกมนี้มากน้อยขนาดไหนครับ เรื่องของความสำคัญของตัว NFT ที่แม้จำนวนจะลดน้อยลงแล้วจาก 300,000 หรือ 100,000 ชิ้น จะทำให้ราคากลับมาได้หรือไม่ และความพิเศษของการเข้าเล่นล่วงหน้าครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆภายในเกม จะทำให้ผู้เล่นไม่เบื่อได้หรือเปล่าสำหรับปลายเดือนนี้ใครมี NFT แล้วอย่าลืมมาเจอกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ